ลงปลาทับทิม
สวัสดีค่ะ
นะ
วันนี้มาลุ้น
พอยังอยู่
ลงแหกันนะคะ ปากละ200
ที่ว่าฉีดยา
อ้าว มุดอ้อมต่อแล้ว หมานบ่เนาะหมานบ่เนาะ รอลุ้นค่ะ รอลุ้น ติดห้างไหมบ่
โอ้โหติดไม่
โอ้โห
เอายังให้ใครเอามามุยไปลงบ้านเฮียเลย
ตอนนั้นเสมอเลยเนอะ เนี่ย
เห็นเอามามุยไปลงใส่บ้านเฮีย
อ้าวฟังพุ่นนี่เป็นตาขึ้นหมานบ่เนาะเบิ่ง
ไปอยู่แม่นอยู่หม่องไอ้
โอ้แหน้อยแหปลาน้อยบ่
ครับเห็นปลาขาว
ป้ายของยายแดงแม่นเหรอ
แหปลาขาวน้อย มาบ่ทันเนาะคือสิได้กันไปหลายแล้ว
กลับบ้านไปแล้วกันเนา
โอ้
เขาก็บ้านนี่ก็มีแล้ว
กันหมดแต่คันผักอยู่โอ้ยหมานเล่นได้หลายตัวอยู่นั่นน่ะ โอ้ยติดขาเต็มเลย
คนเต็มกระตั้ง
โอ้หมานอยู่ค่ะหมานอยู่
ผมบอกแก้ม
เอา มันในวันไรนี่นะ
สบายเข้าไปแล้วสบาย
บ่
ปลาใหญ่เขาเอาได้ไปอยู่บ่
ไป
บ่
ได้แค่4-500
โอ้ ดูสิดูสิขอดูหน่อย
โง่ยังกลับไปหมอเลย
ปลาขาวปลากระดี โอ้หลายติด
บาย
หมานอยู่หมานอยู่
แค่นี้ก่อนเด้อ
ใช่
โอ้ยอะไร
โอ้ย ดูในกระแป๋งปลาตัวใหญ่อยู่ในกระแป๋งนี่เอง ทำไปพร้อมเลยนะคะ ขออนุญาตทายหน่อยเด้อ <laughs> ติดโอ้ ปลดออกปลดออกอย่างนี้เลยง่ายๆเลยเนาะ มีหอยตัวใหญ่ด้วย มาค่ะมาลุ้นดูเขา ลงแหกันเนาะค่ะ ปากละ200แม่นบ่เจ้าของเพิ่นว่า
ครับปาก200ครับ
ปากละ200นะคะ คุ้มค่าเลย นี่ โอ้ยเดี๋ยวปลาอะไรนี่ปลาตะเพียนเด้อ
อันนี้ปลายี่สก
โอ้ยปลายี่สบ แล้วก็ปลาตะเพียนตัวใหญ่ด้วย
ครับ
เอาหนีมาหนีไป
เย็นเยอะ
เอาไปลาบ
แม่นครับ
เอาเลย
ส่วนปลาเล็กปลาน้อยก็ทำไปด้วยนะคะ
ครับ
กระแป๋งนึงแล้ว ขึ้นยังหมานบ่นั่นปางท่าน <laughs> คุ้มค่าแล้วนะคะ200นะ
ครับ
คุ้มค่าแล้วคุ้มค่าแล้วโอ้ยไหนขอดูตัวนี้หน่อยโอ้ เอาไปขายบ่เนี่ย
เฮ้ยเอาไปกินครับ
เอาไปกิน <laughs>
ขายแบบเริ่มปลาขาว
นั่งทำไปพร้อมเลย มารอลุ้นกันค่ะหลายหลายปากอยู่นะคะ แต่ปลาที่เขาได้เขาเอากลับไปแล้ว
ไอ้เขาโตแบบ
นี่กี่คนนี่กี่ปากนะได้นะปากเดียวแม่นบ่
ครับปักเดียว
ได้เต็มกระแป่งน้อยเลยปลาน้อยทำขี่ไปพร้อมเอาไปขายบ่น้อปลาน้อยนะ
ครับเอาไปขาย
เออไปขายโลจักบาท
ขาย60
60
ครับ
เฮ็ดแล้วยังเสียนะ
ครับผม
อ้าว โอ้บ่ได้ถือตังมานำ
นู่นนี่ถังนู่นนี่ครับ
นู่น โอ้ยฝั่งนู้นได้ตั้งเยอะเลย <laughs> อ่ะยกโชว์หน่อยยกโชว์กล้องจังหน่อยนะยาย <laughs> พุ่นนะคะ
มื่อนั้นเห็นประทัดอยู่มื่อนั้น
อยู่ไกลๆนู่นนะ อยู่คนละฟากบ่อนะคะเนาะปลาตัวใหญ่เลยเอาลงน้ำแล้วค่ะ
เห็นแล้วประทัดแบบนี่ทัดแบบคนบอก เห็นเป็นรูปด้วยปูนเนี่ยว่าเรียบร้อยเลยขึ้นหลังมากปูนเนี่ย แล้วมันขึ้นเนี่ยแต่ไปส่งหลังบ้าน
เดี๋ยวรอลุ้นอีกนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกรอลุ้นอีก
เออ
เขามาลงตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเรามัวแต่เก็บผัก
เออ
มีตอใหญ่อยู่กลางสระด้วยนะคะ ปากละ200คุ้มค่าเลยนะคะ ได้เยอะเลยแต่ละเจ้า ปลาใหญ่เขาเอาขึ้นบ้านกันแล้วก็มีนะคะเนาะ
จูว่าเนี่ยกูเนี่ยเห็นห้อยยางอะไรเนี่ยห้อยอยู่ไอ้ปลาอยู่ข้าเขาเดี๋ยวเชือกเขาไตไว้เนี่ย เออ
อ้าวทางนู้นลงแล้ว <laughs> โอ้ยในกระชังนี่สงสัยหลายตัวเลยแล้วมั้งนี่
ล่างเนาะ ที่
ปลาใหญ่อ่ะ
ว่าจะรถของ
ปลาสวาย
ปลาสวาย
ชาวบ้าน อนุรักษ์เขา
ตัวใหญ่บ่
จ่ายบ่หลังเขานี่ ผมว่าจ่าย
ดูในกระชังเขาแช่น้ำไว้นะคะเนาะ
ของเขาเสีย
กลัวตายโอ้ปลาตะเพียนก็มีด้วย โอ้ยเอาไปลาบ ไปลาบไปลาบไปลาบลาบเหนียว
กันนั่นแล้ว
เอาไปลาบเหนียว ไอ้หน่อยมันลาบแซ่บ
ไม่ได้แล้วปุ๊บปูปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยแล้ว
น้องเขย เขาลาบอร่อยนะคะ อันนี้คือปลาเล็กปลาน้อย
เขาเดี๋ยวแต่ก่อนเนี่ยนะแต่ก่อนน่ะบ่มีหยัง
ปลาช่อนค่ะ
มันบ่กวนเลย
อุตส่าห์ว่าจะมารอลุ้นสักหน่อยกว่าจะทำผักกว่าจะไปส่งผัก กว่าจะไปธุระเสร็จ
ส่งไปส่งผู้ใด
<laughs>
บ่มื้อนั้นเห็นประมาณสักไอ้4 โมงกว่าๆดอกที่ไปรับลูกสาวปุ๊บเห็นได้หน่อยดอกเพื่อเอารถ
ไปส่งบ้าน
อ๋อ
กำลังขึ้นอีกปากนึงเนาะค่ะ รู้สึกว่าจะหมานทุกคนเลยนะนะ <laughs>
บ่พูดเลยเหรอ เออ
บ่อน้ำแคบๆเนาะค่ะเนาะ มีอยู่กี่ปากนะ1 2 3 4 5 6โอ้ย อ้อมสระเลย
มันก็สิ
ไปบ้านแล้วก็มีหรือเปล่าเนี่ย
นี่ปุ๋ยอยู่มั้งว่าไง
เรือ บุฟเฟ่เลยแม่นบ่200เอาแต่จะเลิกตอนไหนแม่นบ่ ฮะ สองมื้อเลยบ่
ไม่รู้อ่ะต้อง
โอ้ เขาทาทัศนะมือละ100เอาคุ้มแสนคุ้มเลย
หันไปบ้านถามเมือง กี่บาท
<laughs> ขึ้นไปแล้วนะคะ
โอ้ต้องได้ เพิ่มของกัน10 บาท
ขึ้นแล้วนะคะ รู้สึกว่าปากนุ่นจะหมาเหลือเกินนู่นนะ ขึ้นอีกแล้ว ลงไปเมื่อกี้เนี่ย ได้มาอีกแล้ว ได้อีกแล้ว
แก
โอ้
ราคาดีอยู่มั้งแก
หมานดีแท้ ปากนู่นหมานดีจังเลย
ขยันวันก็ได้
เออ
หนาวสักหน่อยแล้วมันที่บ้านแล้วนี่
<laughs> ได้หลายแล้วละมั้งค่ะ ได้ประมาณจากโลแล้วเนี่ยในกระชังเนี่ย
อยู่นี่ก็สร้างเงินปั๊บ
โอ้
โอ้ได้ก็สร้างเงินประมาณ10 โลมั้งเงิน
คุ้มค่ะ มืออีกมือนึง น่ะ โอ้เสียงนะปลาในกระชัง ปลาจ้ะ วนอยู่แถวต่อนะคะ มาลุ้นด้วยกันเลยค่ะ ได้เยอะเลยแต่ละเจ้านะคะเนาะ
ตัวนึงแล้วใส่ไก่ม่วง ใส่ปลาเขียวยุบไปอีกตัวนึง
ลงไปเมื่อกี้เนี่ยได้หมานมาอีกแล้ว หมานกันจังเลย เดี๋ยวรอดูนะคะ รอลุ้นไปด้วยกันอีกนะคะเนาะ โอ้สะอ่อนเพิ่นได้ปลาลาย
ก็เนี่ยนะครับ เกมมาลักเล่นโทรศัพท์ก่อน
สะอ่อนแห้งบ่ได้ถือตังมานำโอ้ยถือเสือปลาน้อยไปทอดกรอบ เนี่ย
อยู่ในถัง
เฮ็ดแล้วก็มีโอ้เหลือเดี๋ยวขอไปเบิ่งอย่างน้อยหน่อยเด้อ เอาน้ำแข็งมาโปะไว้พร้อมบ่ โอ้ยเอาไปขายไหนเนาะเนี่ย ตลาดแลงมื้อนี้บ่ ตามบ่ได้ถือตังมาซื้อไปอันทอดจังกันหน่อย ดูค่ะ
เขียน
ในถังในกระแป๋ง แล้วก็ในถังนี้ด้วยนะคะ ใส่น้ำแข็งไว้แล้ว โลละเท่าไหร่นะ
60 บาทค่ะ
โลละ60 บาทเฮ็ดขี้ให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ
ทำเสร็จแล้ว
ไปถึงเราก็ไปล้างน้ำซื้อไปก็ไปล้างน้ำทอดเลยหมักเครื่องทอดเลย อันนี้ปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่ด้วย
มันตื้น
ดูเขาเรียกปลาอะไรนะฮะ
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์เหรอ
เขาเปิดบ่
อ๋อ แหวะพร้อมก็มี
เอาที่ด้วย
พาท้องพาหลังให้ อ่ะกำลังมีไข่ด้วยนะ เนาะ ไข่กำลังจอ โอ้ย ดูค่ะ น่าสะออน เกินคุ้มเลยนะคะ200พรุ่งนี้อีก1วัน
รถกันจะได้อยู่สบาย
เกินคุ้มเลย เกินคุ้มเลย ปลาใหญ่ในกระแปงอีก เอาไปขายน้ำบ้านหรือว่าไปขายตลาดนัด
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย หนูเลิกจากโรงเรียนมาจ้ะเนี่ย
แม่กลับไปถึงบ้านหนูขอไปเล่น iPad นะ โอเค
อ้าว ยังไม่มี จะค่ำแล้วสงสัยจะเลิกกันแล้วมั้งน่ะ ขอ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่มา ลุ้น เขาลง แหด้วยกันนะคะเนาะขอขอบคุณมากๆค่ะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะเนาะสวัสดีค่ะ อ้าวลงทางนู้นอีกแล้วโอ้ดูป่าแตก